นี่ค่ะ ซาลาเปาใส้หมูจานแม่เสร็จแล้วนะคะ พร้อมรับประทานได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเด็กๆนะคะจะได้รับประทานนะคะซาลาเปาใส้หมูจานแม่ค่ะ นี่ส่วนที่สองของอ่าเราหมักแป้ง กับยีสต์ไว้ก่อนนะคะห้าสิบนาทีนะคะแล้วก็ ส่วนที่สองนะคะส่วนที่สองที่เราจะมาทำก็คือมี อันนี้ผงฟูนะคะผงหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชานะคะ ก็แป้งแป้งสาลีตาบัวแดง อ๋ออันนี้เอาอันนี้อาจารย์แม่ทำพัดโบกนะคะแป้งพัดโบกส่วนที่สองก็คือสี่สิบกรัมนะคะเออร้อยห้าสิบกรัม น้ำตาลทรายนะคะสิบสองช้อนชาสิบสองช้อนช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือป่นหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำสี่สิบกรัมนะคะเดี๋ยวอาจารย์แม่ก็จะมานวดรอแป้งอ่าแป้งแป้งที่สองเสร็จแล้วถึงจะมาอ่าแป้งแป้งที่หนึ่งทำแป้งโดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมาผสมแป้งที่สองนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพบกันค่ะสวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีค่ะลูกยานินของแม่วันนี้แม่ทำซาลาเปานะคะ ลูกคุณแม่ทำซาลาเปาเดี๋ยวคุณแม่จะทำไปฝากนะคะนี่กำลังคุณแม่กำลังนึ่งอยู่นะคะนี่คุณแม่ทำซาลาเปาใส้หมูเดี๋ยวคุณแม่จะแหวกให้ดูไส้ของคุณแม่นะคะลูกยานินของแม่นี่ไส้ของคุณแม่ดูสิ มีไข่โอ้ยน่ากินใส่ซีอิ๊วดำลงไปแล้วก็น้ำซอสอ่าซอสศรีราชาอร่อยไหมนี่คุณแม่นะคะคุณแม่ทำอ่าอันนี้ลูกลูกละ สามแฟงนะคะลูกยานินของแม่แม่ทำซาลาเปานี่แหวะมาดูสิเห็นไหมน่ากินมีไข่มีไส้หอมหอมนะคะเดี๋ยวคุณแม่ อ่า ก็คือแบบสอนน้องเอ่อน้องนิกเขาให้น้องนิกเขาหัดทำ แล้วคุณแม่ก็ช่วยกันทำอันนี้อันนี้คุณแม่เสร็จแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวนึ่งเดี๋ยวอันนี้จะ เดี๋ยวพอนั่นแล้วก็หาอะไรปิดแม่ให้มันเดี๋ยวหน้ามันจะแห้งนะคะลูกยานินของแม่สวัสดีค่ะ